มันน่าอายนะเนี่ยมันเรามาถึงยุคที่แบบเจ้าคณะจังหวัดหนีศึกเพราะว่าไปเสพเมถุนไก่สีกายอย่างเงี้ยแล้วพระหนุ่มเนน้อยจะอยู่ยังไงท่านเป็นเหมือนพ่อเมืองอ่ะท่านเป็นเหมือนพ่อท่านเป็นอุปชาไปนั่งบวชพระใหม่บอกอนุสัยบอกอาการณียกิจสี่ห้ามเสพเมถุนแต่ตัวเองเป็นอุปชาเสพเมถุนมึงบ้าหรือเปล่า อืมนะคะเป็นไงคะท็อปฟอร์มกันจริงๆเลยนะคะวงการผ้าเหลืองตั้งแต่ทิศแย้มมาแล้วนี่จนถึงล่าสุดวนันนี้เอาอีกแล้วแล้วไม่ใช่เคสย่อยๆเลยนะคะโคนระดับเจ้าคณะจังหวัดอย่างนั้นระดับเจ้าคณะภาคเป็นพระราชาคณะเป็นไงล่ะคะ กระสันกันละเกินอยากได้ยศอยากได้ตําแหน่งเขามีแต่จะต้องเจริญด้วยศีลสุตาที่คูณไม่ค่ะเจริญด้วยยศเจริญด้วยตําแหน่งจเจริญด้วยปัจจัยเงินทองสุดท้ายศึกมาเป็นตาแก่คนหนึ่งนะคะเป็นสมีค่ะมีสติกันบ้างเมื่อไหร่จะมีสติวิ่งหาแต่ลาบยศกันขนาดอีศีกาคนหนึ่งยังไม่รู้ทันมาแล้วจะเอาอะไรมาสอนชาวบ้าน ไม่รู้ตัวมันเอกชอบนะักคบโยมที่โปรไฟล์ดีๆเนี่ยชอบกันจังชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปในโอไม่อยากจะคบตอนบวชใหม่ๆเนี่ยบินถบาทกินข้าวยังไงก็กินได้กลับยังไงก็กินได้พอเริ่มเป็นเจ้าคุณเริ่มเป็นเจ้าคณะกินไม่ได้บาทไม่บินกินไม่ได้คบโยมเลยรวยเป็นไงล่ะสมน้ำหน้าคะ่ะ อย่าจะคอยสมน้ำหน้าอยู่เรื่อยๆถ้ายังไม่มีสเตไม่มีคำปลอบใจสึกออกมาก็เป็นตะแก่คนนึงค่ะเป็นสมีเป็นตะแก่เวลาอยู่วัดนี่โอโหโออาเป็นเจ้าคุณนั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้ธรรมดาก็นั่งไม่ได้เอกเจ็บโตดนั่งรถก็นั่งรถหรูแข่งกับคาราวาส แทบ,บเดินแทบบจะไม่ติดดินเจ้าคุณอย่างนั้นอย่างนี้พระเดชพระคุณสมีค่าตื่นการสมีศึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งอะค่ะมีหลายเคสให้เห็นแล้วเนี่ยก็น,นี่แหละพระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟังลาบสักการะเป็นของเผ็ดแตบทาลุนนี่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะได้กัน ไม่มีความสำรวมระวังอะไรเลยศีลตุตาที่คุณไม่มีความสำรวมในปฏิโมกไม่มีแล้วไม่เออถ้าเป็นเคสแบบพระหนุ่มๆเนน,น้อยๆก็ยังพอจะน่าเห็นใจบ้างบวชไม่นานอันนี้เป็นเจ้าคณะจังหวดัดลาสุจ้าวาดรีพระรามหลวงอีกศึกสิคะจำนวนต่อหลักฐานพระเวทเจ้าเตือนไม่ฟัง ไม่ฟังจ้ะเนี่ยเรื่องการครบหาคลือหัดโอ้โหเห็นมันแต่งตัวดีๆโปรไฟล์ดีหน่อยนั่งรถหรูเข้าวัดพูดคะพูดขาเนี่ยเผลอตนไงไปอยู่ใกล้ชิดกับมันเป็นไงล่ะมันแบกเมย์เอาเลยเนี่ยมันแบกเมย์มันจับเลยอาชีพมันด่าผ้าก็เยอะแล้วนะด่าอีอีผู้หญิงบ้างอีดอกนี่ก็ทําเป็นอาชีพเลยมึงจับผ้าเป็นผัวไม่มีปัญญาทำมาหาแดด คนอื่นเขาถวายข้าวถวายน้ําอีนี่ถวายหออีหอแตะละอีเนี่ยอีพวกเอาพระมาเป็นผัวเนี่ยอีพวกนี้ก็เหลือทนนะแทนที่จะช่วยกันรักษาศาสนา,ตาเป็นหูเป็นตาอุปถัมค้ำชูพระเอาข้าวเอาน้ําถวายให้ท่านได้ปฏิบัติธรรมอีหาลากไส้นี่ถวายหออีให้พระเฉยเลยมึงไปเอามาจากไหนเนี่ยมึงไปเอาไปจากไหน ขเขาไวเอาว้ญยาะเพศมึงแล้วมึงจะได้ขึ้นสวรรค์หรอมึงเป็นเปรตค่ะมึงไปเป็นเปรตแน่นอนพร้อมกับพระที่มึงที่มึงมีอะไรด้วยนะไปทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูนรกนะคะทุกคนและดิฉันเนะ่เวลามีข่าวว่าโอ้ยนกะข่าวถามบ่อยรู้สึกยังไงไม่รู้สึกค่ะความเฮี้ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ศรัทธาอยู่แล้วศรัทธาพระก็ศรัทธาให้มันถูกกันสักทีเถอะ เห็นพระท no so? <te> <rawd Moder> ี่มันมีอาจาระไม่น่าศรัทธาก็อย่าไปส่งเสริมไม่ใช่ว่าวันนี้ด่าพระเห็นข่าวพระไม่ดีด่าพระโนนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปละเข้าวัดที่พระเจิมมือพระเจิมมือพระเจิมหน้าผากเจิมน้ำมนเหมือนกับตัวดีเราไปอุดหนุนสนับสนุนให้พระทําเดรัจฉานวิชากันน่ะเป็นเงินเป็นทองนั่นน่ะเห็นพระไม่ดีเราต้องไม่สนับสนุนค่ะศรัทธาเราจะได้ไม่หวั่นไหวเวลาเห็นพระทําไม่ดี ดีแล้วให้ตำรวจเข้าไปบุกซะบ้างจับศึกให้หมดมันจะได้เป็นการชำระศาสนาพวกอารัชชีมันจะได้ไม่ไปอยู่ปะปนกับพระท,ที่ท่านเป็นรัชชีรมจะได้ไม่ละคนด้วยอาธรรมวินัยจะได้ไม่ละคนด้วยอาวินยัยพระที่ท่านมีศีลเป็นที่รักท่านจะได้ไม่มีความรังเกียจในการที่จะอยู่ประพฤติธรรมแยกออกมาดีแล้วเอาน้ำเสียออกมาจากน้ำดีอย่าให้น้ำเสียมไปอยู่ปนกับน้ำดี เพราะถ้าน้ําเสียมันอยู่ปนกับน้ําดีนานๆน,น้นําดีมันก็จะกลายเป็นน้ําเสียไปด้วยพระดีๆถึงอยู่ไม่ได้เลยก็ดูเจ้าคณะผู้ปกครองแต่ละแต่ละคนที่เป็นข่าวดีเจ้าคนะปกครองมีแต่พวกอารัชีอย่างเงี้ยแล้วพระดีๆที่ไหนจะอยากจะอยู่บวชนานๆอยากจะอยู่รักษาธรรมไม่คะ่ะไม่ส่งเสริมเลย เดี๋ยวนี้มันมีไหมเนี่ยพระที่เทศที่สอนให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมคนรุ่นใหม่ไม่ศรัทธาหรือเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาก็ทําตัวเองทั้งนั้นวันวันนั่งบ้าแต่ยศแต่ตักกันใครได้ขึ้นชั้นนั้นชั้นนี้ใครได้เป็นพระครูได้เป็นพระราชาคณนะสนใจกันอยู่แค่นี้บ้ายศกันอยู่จะเป็นพระเดชพระคุณลูกชาวนาค่ะมึงตื่นก่อนมึงต้องดูกรรมเพืชมึงมึงมาจากไหนมันมาจากลูกชาวนามึงจะไปเป็นเจ้าคุณพระเดชพระคุณอะไร ยศศักดิ์มันเป็นแค่การส่งเสริม,มนนาสรมนาศักดิ์เขามีไว้เชิดชูให้คนที่ทำดีได้มีกำลังใจแต่มันไม่ใช่ของที่จะเอามายึดถือยึดติดไม่เคยเห็นรูปหรืออาจารย์พุทธทาสเนี่นนะไปท่านถ่ายรูปกับพัยดยศนั่นนะ่ะท่านได้พัดเทพอะมีอยู่รูปหนึ่งไปดูดิท่านให้เด็กถือเลยเพราะท่านจะบอกว่าเป็น,ปนของเด็กเล่นได้ไปมันไม่ได้เสียหายหรอกถ้าท่านดีจริงปฏิบัติด,ดี การได้เจริญในทางสมรรถนะก็เป็นการเชิดชูท่านแต่มันต้องไม่ใช่ด้วยการที่ท่านไปวิ่งเต้นวิ่งหาอยากได้อยากมีกันแล้วก็เอามาอวดเอามาโชว์เอามาขม่มชาวบ้านเขาไม่ได้อีนังขังขอบหรอกเป็นชั้นธรรมชั้นเทพชั้นลาดศึกไปกันอะ่ะเป็นสมีคนหนึ่งค่ะเป็นแค่นายสมีคนหนึ่งค่ะสิ่งที่ชาวบ้านเขาจะยกย่องท่านคืออะไรวัดปฏิบัติศีลานจารวัดมีหรือเปล่า อ่านบ้างในใบแต่งตั้งนะน,นะเขาบอกว่าให้เจริญด้วยสีล่าสุดตาที่โคนมีหรือเปล่าไม่มีค่ะแทนที่จะสั่สงสมศิลสั่งสมสุดตาอันนี้สั่งสมทองสั่งสมทองแข่งกับคารวาสมึงจะบ้าหรือเปล่าไม่มีใครกล้าพูดทีฉันพูดเองภาพจะได้ตื่นกันสักทีเวลามันมีข่าวแล้วมันก็จะเสื่อมเสีย ชาวบ้านเราก็อย่าไปส่งเสริมพระในทางที่ไม่ดีมึงก็อย่าไปส่งเสริมพระกันนักเลยถวายเงินกันทีเยอะๆเยอะๆไปส่งเสริมพระน่ก็เสียนิสยัยสิพระก็เลยดูถูกทานเลยทีนี้เป็นเจ้าคุณแล้วต้องถวายเท่านั้นเป็นเจ้าคุณแล้วต้องถวายเท่านี้ไม่มีเงินหมื่นไม่นั่งอันดับให้ไม่บวชพระให้ไม่ต้องเข้าวัดมันมันจะได้ไม่มีกินถ้ามันดูถูกทานของชาวบ้านนะ่ะ พระมันไม่ได้ทํามาหากินเองได้นะครับพระนอยู่ได้โดยการมีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่นฉะนั้นพีสุเนี่ยนักบวชเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแต่พระพุทธเจ้าทําไมท่านถึงสอนให้พระบิณฑบาตเพราะพระจะได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าใจว่าเราอยู่ได้โดยการมีชีวิตอยู่เนื่องด้วยผู้อื่น จะได้ตั้งใจศึกษาปฏิบัติและเอาธรรมะมาเผยแพร่มาบอกมาสอนแก่คารวะที่เขาทํามาหากินเขาไม่มีเวลาทุกวันนี้สอนกันไหมไม,ไม่สอนสวดอย่างเดียวสวดอย่างเดียวตั้งแต่เจ้าคณะผู้ปกครองมาไปอยู่บางส่วนนะเจ้าคณะผู้ปกครองอะตัวดีเลยตัวพาเสกพาเป่าเลยไม่อยากจะพูดว่าภาคไหนเสนียดปากมากไม่อยากจะไปพูดไปเอ่ยถึงชื่อมันแทนที่มึงเป็นเจ้าหนะ้าผู้ปกครอง จะทำไงเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองแทนที่จะอุดหนุนทางด้านการศึกษาให้พระเนรมีความรู้เผยแผ่สิ่งที่เป็นพุทธธรรมไม่ค่ะเป็นตัวนําเลยตัวนําทีมปลุกเสกชำแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับไอ้นนีะ่หลายหลายที่เลยแทนที่จะอบรมสั่งสอนพระในการปกครองให้สํารวมระวังไม่มีเลยค่ะไม่เป็นแบบอย่างเลยใครจะไปศรัทธาใครจะไปศรัทธา ก็อยู่กันแต่พวกท่านแหละคะ่ะคนทาสร้างบ้านเขาไม่ได้มารู้ด้วยหรอกท่านจะเป็นเจ้าคุณชั้นไหนยศไหนเขาไม่ได้สนใจพวกท่านหรอกนะคะเขาสนใจแต่ว่าท่านปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบหรือเปล่ามันน่าอายนะเนี่ยมันเรามาถึงยุคที่แบบเจ้าคณะจังหวัดหนีศึกเพราะว่าไปเสพเมถุนไก่สีกายอย่างเงี้ยแล้วพระหนุ่มเนน้อยจะอยู่ยังไงท่านเป็นเหมือนพ่อเมืองอะ่ะท่านเป็นเหมือนพ่อท่านเป็นอุปชาไปนั่งบวชพระใหม่บอก อนุสัยบอกอกรณียกิจสี่ห้ามเศเมถุนแต่ตัวเองเป็นอุปชาเศเมถุนมึงบ้าหรือเปล่ามีหน้าไปนั่งบวชพระใหม่ได้ยังไงสังฆกรรมวิบัติหมดด่าพอสิบนาทีแล้วด่ามันก็ไม่ตื่นอยู่ดีเลยแต่มันก็เหมือนเดิมเออไม่แปลกนะนะชาวบ้านเขาไม่เขาถึงไม่ค่อยอยากเข้าวัดทำบุญถ้าไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนไม่มีใครเข้าวัดหรอกค่ะอยากจะด่าด่าแล้วของขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และส u b s ร r i b e ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชลึกออนไลน์ค่ะ